ถึงการสามารถที่จะทำให้การศึกษาเป็นเรื่องของการเรียนรู้ด้วยเนี่ยมันตอบโจทย์ด้วยการกระจายอำนาจ คือมันไม่ควรที่จะให้คนกรุงเทพอย่างผมมาบอก <laughs> ว่าอะไรควรที่จะเป็นอะไร แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะปลดล็อกท้องถิ่น ทุกคนที่มาอยู่ที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่อยู่ข้างหลัง ไม่ว่าคนที่จะต้องการให้ระบบสาธารณสุข ไม่ใช่สุขภาพกาย แต่เป็นเรื่องของสุขภาพใจด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนที่ต้องการให้มีศูนย์เด็กเล็กอยู่ทุกที่เพื่อให้เราออกไปทำมาหากินได้อย่างเต็มที่ มันเกิดขึ้นด้วยการกระจายอำนาจอ่ะคราวนี้คุณก็มาบอกว่าผมพวกผมสุดโต่งอีก อยากจะให้กระจายอำนาจ แต่ผมต้องถามกลับว่าไอ้ระบบที่มันเป็นกระทรวงทบวงกรมที่มันกระจุกตัวอยู่ตอนนี้ร้อยสามสิบปีที่แล้วนะครับ ผมถามว่าคุณต้องการที่จะระบบการบริหารราชการแบบร้อยสามสิบปีที่แล้ว มันตอบโจทย์โควิดเหรอครับ มันตอบโจทย์ พี เอ็ม สองจุดห้า เหรอครับ มันตอบโจทย์เรื่องการต่างประเทศณปัจจุบันตอนนี้เหรอครับ ผมคิดว่าคนที่คิดว่าไอ้ระบบที่มันใช้มาร้อยสามสิบปี แล้วมันตอบคำถามของยุคสมัยนี้เนี่ยได้เนี่ย ผมคิดว่าอันนั้นสุดโต่งมากกว่าวิธีคิดของพรรคก้าวไกล คือพรรคก้าวไกลต้องการเอาความปกติกลับกลับสู่การเมืองกลับสู่ปากท้อง แล้วก็ความมีอนาคตที่เห็นว่าคนเท่าเทียมกันเท่าทันโลก ถ้าถามว่าพรรคก้าวไกลต้องการจะทำอะไร แล้วสรุปทุกคนที่พูดมาวันนี้เท่าเทียมกัน แล้วก็เท่าทันโลก เท่าเทียมกันทั้งในประเทศก็เท่าทันกับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปนะไม่ใช่โลกที่ยังหมกมุ่นกับความมั่นคงทางทหารอยู่เมื่อสัก สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วซึ่ง